จะข่มตา แต่ฉันคงไม่อาจจะข่มใจ ยังคิด
ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับวันนี้ในเรื่องของกีฬาทางน้ำนะครับก็จะนำเสนอเรื่องของกีฬาโปโลน้ำ EP 2 นะครับเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับทักษะการลงทีมแล้วกันนะครับซึ่งต่อจากคราวที่แล้วหลายๆคนก็คราวที่แล้วก็จะได้รับชมในเรื่องของคลิปกีฬาโปโลน้ำก็จะมีความรู้ในส่วนหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ครับในกีฬาโปโลน้ำในคลิปที่ 2 นี้นะครับก็จะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับการลงทีมแล้วกันเมื่อลงสู่สนามหรือลงสระที่จะทำการแข่งขัน สิ่งสำคัญที่นักกีฬานะครับพูดง่ายๆครับก่อนที่จะลงสนามทุกครั้งหนึ่งเลยต้องทำการอบอุ่นร่างกายก่อนนะเพื่อจะทำการปรับสภาพนะครับตัวเรากับน้ำให้ พูดง่ายมี ค่อนข้างความคุ้นเคยครับเมื่อลงไปในน้ำแล้วจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บและสิ่งสำคัญเลยนะครับเมื่อลงสู่สนามแล้วนะครับก่อนลงนะครับลงทีมสิ่งสำคัญเลยจะต้องทำการ แบ่งหน้าที่นะครับแบ่งหน้าที่ นะครับหรือแบ่งตำแหน่งวางตำแหน่งนะครับว่าใครจะอยู่ตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวากองหน้าและกองหลังนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับเมื่อลงสู่สนามแล้วนะครับนักกีฬาแต่ละคนในทีมจะต้องคำนึงนะว่าทำยังไงให้เราว่ายน้ำออกแรงได้น้อยแต่สามารถที่จะเคลื่อน นะครับเคลื่อนตัวหรือส่งบอลที่จะทำประตูให้ได้มากที่สุดดังนั้นแต่ละทีมต้องทำการวางแผนทีมให้ดีโดยวางตำแหน่งผู้เล่นนะครับว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนโดยเฉพาะที่สำคัญอย่างมากคือผู้รักษาประตูบอกเราว่าผู้รักษาประตูนี่นะครับจะต้องทำการอ่านเกมและทำการพูดง่ายๆนะครับกระตุ้นนะครับกระตุ้นเพื่อนสมาชิกในทีมของเราว่าจะ ว่ายไปทางไหนนะถึงจะ มีช่องว่างนะครับเพราะผู้รักษาประตูจะเป็นผู้ที่จะมองเห็น ผู้เล่นในทีมค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับและสิ่งสำคัญคือ นะครับการรับส่งบอลนะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญ นะครับที่สำคัญมากในการเล่นโปโลน้ำนะครับพูดง่ายๆต้องรับส่งให้ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับถ้าเกิดตาบอดสีนี่ไม่ได้เลยครับจะเป็นการส่งบอลที่จะค่อนข้างพลาดนะครับดังนั้นผู้เล่นนี้จะต้องดูซิว่าข้างเราเนี่ยใส่หมวกสีอะไรต้องพยายามส่งให้ตรงเป้าหมายนั่นเอง นะครับและสิ่งสำคัญคือนะครับ กำลังใจในการเล่นนะครับการเล่นทีมนี้ต้องกระตุ้นกันนะครับต้องต้นและต้องช่วยเหลือกันและสิ่งสำคัญคือเมื่อเราได้บอลแล้วอย่าหวงบอลนะครับอย่าหวงบอลถ้าเกิดเราไปได้ก็พยายามไปให้สุดและสิ่งสำคัญคือเมื่อบอลอยู่ในมือแล้วเผอิญมีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาขวางกั้นเราเราไปไม่ได้แล้วทำไงเราต้องทำการส่งบอลให้เพื่อนแต่ก่อนที่ส่งบอลต้องดูสิว่าเฮ้ย เราจะส่งบอลให้เพื่อนแล้วเพื่อนที่จะรับบอลสามารถไปต่อได้หรือเปล่าถ้าเกิดเอิญเพื่อนคนนั้นเห็นว่า มีตำแหน่งที่ว่างแล้วเขาสามารถที่จะ ไปต่อได้แล้วก็พยายามส่งบอลให้เขา นะเพราะจุดเป้าหมายของกีฬาโปโลน้ำคือต้องทำการยิงประตูให้ได้มากที่สุดนั่นเอง นะครับดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการลงทีมคือต้อง วางแผนกระบวนการทีมให้ดี นะครับว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับ ดังนั้นในคลิป EP นี้นะครับในเรื่องของกีฬาโปโลน้ำนะครับก็จะเป็นการให้ความรู้เรื่องของการลงทีมและการเป็นการให้ความรู้ง่ายๆนะครับ ครับนำมาสู่คำถามนะครับถามว่า ก่อนที่จะลงทีมนะครับก่อนที่จะลงทีม นะครับเราควรทำอะไรก่อน นะครับก่อนที่จะลงทีมลงสู่สนามนะเราควรทำอะไรก่อนดังนั้น เมื่อรับชมแล้วก็ส่งคำตอบมาแล้วกันดังนั้นขอจบคลิปนี้สั้นๆในเรื่องของกีฬาโปโลน้ำแล้วส่งคำตอบมาแล้วกันนะครับดังนั้นขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
จะข่มตา แต่ฉันคงไม่อาจจะข่มใจ ยังคิดถึงแค่เธออยู่เรื่อย